วิธีการค้นหาข้อมูลต่างๆตาม YouTube นะคะ เปิดแอปขึ้นมา เห็นไหมคะที่เป็นสัญลักษณ์กลมๆนี่นะคะ เหมือนกับให้เรา search นะคะ สัญลักษณ์ search ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วก็เขียนข้อมูลที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ คลิก search เข้ามานะคะ คุณก็สามารถเข้าไปดูแผนการตลาดต่างๆนะคะ ต้องการดูการ ติดตั้ง Sky แอป ก็ search ค้นหาข้างล่าง แล้วก็เลือกได้เลยค่ะ